ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีคะ
ครับผมสวัส่ดีเนาะครับเนาะเอามื้อนี้โค้งสุดท้ายพี่น้อง
โค้งสุดท้ายแล้วไหม
ขั้นบ่เว้าก็คือสินอนบ่หลับแท้ๆเนาะ
โอ้ค่ะ
ย่านย่านพ่อแม่พี่น้องอ่าพลาด
ค่ะ
ปู่ฤาษีครับห่างหายไปเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพิ่น
จำศีลบ่ไหม
อ่าเพิ่นจำศีลพี่น้อง
ค่ะ
เนาะแล้วก็เพิ่นไปงาน
อืม
บวงสรวงครับผมเนาะแต่ว่าทางช่องบ่ได้เดินทางไป
อืม อยู่ไกลอยู่เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าอยู่ไกลเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มีคนมาเชิญเพิ่นไปเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็คือสิบ่พลาดดอก
อืมแนวทางปูก็หามาให้คือเก่า
อ่า แนวทางปูก็หามาให้แต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายทอดพี่น้องเพราะว่ามันไกลเนาะเพราะว่า
ค่ะ แม่น
ก็บ่สะดวกไป
แม่นแม่นแม่น
เนาะเพิ่นไปงานของเพิ่นมีคนมาเชิญเพิ่นไป
ค่ะ ไปทำพิธีนะคะ
ทำพิธีอ่าบวงสรวงแม่ตะเคียนครับผม
อืม
อ่าอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าสิเอาสามตัวมาฝากพี่น้อง
อืม
เอาสามตัว
อ่า
จังๆได้งวดนี้พี่น้อง
แม่นเพิ่นเดินเพิ่นเดินทางไปก็เพื่อว่าเพิ่นสิไปนำแนวที่แนวทางที่เด็ดมาฝากพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวจังใด ครับผม
ซี เฮาเนาะมาหาเองเนาะ
เอ่อโค้งสุดท้ายพอดี
ค่ะโค้งสุดท้ายพอดีค่ะ
ว่าเป็นงานบวงสรวงเนาะ
โอ้ค่ะ
เพิ่นก็จะไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำใหม่ๆพี่น้อง
ค่ะ อื
เนาะเสียดายทางช่องบ่ได้เดินทางไปนำเพิ่น
ม แม่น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 
เนาะเดี๋ยวมีโอกาสก่อน
เอาเพื่อมีโอกาสอาจจะได้เดินทางไปถ้ามันแตกอีกจ้างช่องก็จำเป็นต้องได้ไปเนาะมาหาเองเนาะ
ครับผม แต่ว่าก่อนอื่น
ค่ะ
ไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวสิโทร
อืม
หาปู่ฤาษี
อ๋อ
เนาะพี่น้องเด้อฟังเบิ่งไปนำกัน
ค่ะ
ปู่เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากโค้งสุดท้าย
ปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยนะคะ
ครับผมเนาะเอาไปรับชมรับฟังนำกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าอ่า
เอาอันมาถามข่าวพ่อ
ค่ะ เออ
แล้วก็อัดคลิปฝาก เอฟ ซี โค้งสุดท้าย
เอฟ ซีรอโค้งสุดท้าย
เอา เอา ได้มา
เป็นจังไดไปไปงานเมื่อนี้พ่อ
ค่ะบอก บอกสู่ เอฟ ซี เขาฟังเลยพ่อ
ราบรื่นดี
โอ้ค่ะ
มีมีแต่เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรที่คนติดชมอยู่อยู่บ้านนั้นนะหลาย
ครับผม
ผู้ติดตามผู้ติดตาม
อ่าผมถามหาเขาเหมือนกัน
ผู้ติดตามเหรอพ่อ
พอมาเองติดงานเลยไม่ได้มาด้วย
ครับผมบ่ได้ไป
อ่าก็ขอโทษขออภัยด้วยที่แฟนคลับต้องการตามอยู่ ฟังอยู่ก็ขอขอให้มหาเฮงโอกาสหน้าจะพามาไปบ้านเขาให้รู้จัก
ครับผม ครับผมครับผม
อ่าสัญสัญญาณอาจไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ที่ที่บ้านปู่ฤาษีฝนตก
เยอะเลยแฟนคลับเยอะเลย
โอ้
โอ้
แฟนคลับเยอะนะพ่อ
เอาว่าติดตามปู่อยู่ทั้งเจ็บในเส้นเรื่องนั่นแหละว่างั้น
โอ้
<laughs>
เขารู้จักมหาเฮงเขาว่าเขาจะโอ้ต้องมาแล้วถ้าเป็นปู่
เออ
จ้ะ
นะ
เขาอยาก
จ้ะ
จ้า
เขาอยากเจอตัวจริงบ่
อ๋ออยากเจอตัวเป็นๆนะปะทะกับปะทะกับปู่ฤาษีเหรอ
จาก เจอตัวตัวจริงนั่นแหละ
อันนี้ก็เสียงปู่ฤาษีเลยพี่น้อง เอฟ ซี
เอาเป็นไงพ่อว่าบรรยากาศเป็นยังไงวันนี้น่ะ
บรรยากาศก็ดี แต่มันเป็นเจ็ดศูนย์กับหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่มายังไงพ่อ
หกอะไร หกแปดบอกหกแปดเจ็ดศูนย์กับหกแปด
เอา ญาติตะเคียนให้บอก
อ่าญาติตะเคียนให้
เป็นเป็นเป็นญาติตะเคียนหรือว่าเป็นอะไรไงไงพ่อ
มันขึ้นที่ต้นที่ต้นตะเคียนน่ะ
โอ้ไปวันนี้พ่อไปงานบวงสรวงใช่ไหม
ใช่ใช่
บวงสรวงต้นตะเคียน
อ่าบวงสรวงแม่ตะเคียน
บวงสรวง
เป็นงวดแรกใช่ไหมพ่อนี่
อ่าก็วันแรกเขาว่า วันที่บวงสรวงในงวดแรก
อ๋อเป็นงวดแรก
อ่างวดแรกแล้วนับหนึ่งนั่นแหละ
ครับผม พ่อได้พ่อได้ไปทรงหรือว่าไปยังไง
ไม่ได้ตรงขึ้นกับตรงด้านหน้าเลย
อ๋อเพิ่นขึ้นให้เห็น
อ๋อไปทำพิธีบวงสรวง
ใช่
แล้วก็เลขขึ้นเลย
ขึ้น
เห็นทุกคนเลยบอกพ่อหรือว่าไง
ที่พ่อเห็นนี่คือเห็นเป็น เป็นหกแปด
ปู่ฤาษีเห็นหกแปด
อ๋อปู่ฤาษีเพิ่นเห็นหกแปด
หกแปดกับ เจ็ดศูนย์
กับเจ็ดศูนย์
อ่า แต่ที่ที่ทายกคนที่เป็นทายกอยู่นั่นเขาได้
อืม
อะไร เจ็ดบ่เจ็ดสามหนึ่งหรือไงเนี่ยเจ็ดสามหนึ่งหรือสามสองนี่นะเป็นเขาเขียนเราอยู่
อ๋อสามตัว
ใช่ของของเขาสามตัว
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งกับเจ็ดสามสอง
อ๋อมันคับคล้ายคับคาใช่ไหม
ใช่ใช่
เจ็ดสามหนึ่งกับเจ็ดสามสองเด้อพี่น้องเด้อสามตัว
อันนี้เลขสามตัวอันนี้เลขสองตัว
อ๋อ แต่พ่อเห็นหกแปดกับเจ็ดศูนย์
หกแปดกับเจ็ดศูนย์อันนี้ที่ด้านหน้าเลย
อ๋อด้านหน้าเลย
ใช่
คือคือสองตาเปล่าใช่ไหมไม่ได้รูปแป้งไม่รูปอะไรใช่ไหมพ่อ
ไม่ไม่ได้รูปอันนี้ไม่ได้รูปกำลังจะเอาผ้าสีผ้าเขายังไม่ได้ไป
ครับผม
ตอนตอนที่จะปลูกผ้าน่ะ
อ๋อ อ๋อก่อนตอนตอนจะผูกผ้ามัดต้นตะเคียนนะนะ
ใช่
ก็ไปเห็นพอดี แต่แต่แต่แม่ตะเคียนสื่ออะไรกับพ่อไหมล่ะหรือว่ายังไง
ก็เจออยู่เจอเจอสัมผัสกันอยู่
โอ้ยถ้ามาหาเฮงไปไม่ต้องได้ส่งเอาแล้ว
โอ้ย มัน มันมันไม่มีผู้เข้าใจ
เหรอ
ครับ
อ่า
โอ้ขาดมือขวา <laughs> เออมหาเฮงไปต้องทรงอย่างเดียวดิพ่อ
ใช่เขามาอยู่มามาสัมผัสอยู่
อ๋อ โอ้แต่แต่แม่ตะเคียนนี่คือมามามาสัมผัสปู่อยู่ใช่ไหม
ใช่มาสัมผัสอยู่
โอ้เขาจะยังไงเนาะเขาจะให้โชคให้ลาภไหมล่ะหรือว่ายังไง
ก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าเขามาสัมผัสอยู่
ครับผม
มีความรู้สึก
อืม
โอ้
อันนี้ก็คือหกแปดกับเจ็ดศูนย์นะพ่อขึ้นให้เห็นเลยบ่พ่อตอนบวงสรวง
แปดเจ็ดศูนย์
อ๋อ เลขสามตัวเหรอ
เลขสามตัวนี่เป็นของทายกเขาบ้านนั้นน่ะ
อ๋อหกแปดกับเจ็ดหก
ตรงที่เห็น
หกแปดกับเจ็ดศูนย์นะพี่น้อง
อืม
ของของปู
แต่
เอาก็ตรงกันเอาตรงกันตัวละพ่อหกแปดน่ะ
อืม
ตรงกันหกแปดน่ะ
อืม
ตรงกันที่ไหนล่ะ
เอาต่องวดไงที่อักอักษรอักขระยันต์ที่ปู่ฤาษีเขียนให้น่ะ
โอ
อืม
แป้ดหกแปดหรือว่าสามหกสามน่ะ
อ๋อเลขหาบน่ะเหรอ
โอ้อันนี้จำไม่ได้เลย
เอาต่องวดเลยก็ถ้าถ้าตัวนี้นะ
อืม
แปดหกแปดหรือว่าสามหกสามอย่างนี้ไง
อืม
แต่ว่าปู่ให้ระวังหกกับเก้าอย่างนี้ไง
โอ้
เอาก็ตัวเดียวกันอยู่
ตั้ง โอ้ก็ก็ตรงกันตัวเดียวกันอยู่นี่นะ
อ่าตรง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 กับต่องวดที่ปู่เขียนอักขระยันต์ให้นะ
คือที่วังจอกหลอกมาหา
ที่วางจอกดอกนั่นนี่
มาหาเฮงหมายถึง
เพิ่งจำได้
ที่ต่องวดที่วังจอกหลอกนะคะ
แต่หมู่บ้านเขามั่นใจที่เขาเห็นนะอืมเจ็ดสามสองหรือเจ็ดสามหนึ่งนี่แหละ
อืม
อ๋อแต่แต่ไทยบ้านข้าเจ้าเนี่ยคือ
โอ้
ใช่
เจ็ด
อันนี้ด้วยความเชื่อของเขาเนาะเขาจะท้าไปของเขา
อ่าเอา
ครับผม
อ่าก็คือง่ายๆก็คือสายบุญนี่เพิ่นจะเห็นเป็นเจ็ดสามหนึ่งหรือว่าเจ็ดสามสอง
อ่า ไทยบ้านเพิ่น
แมนแต่สำหรับส่วนตัวปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยเพิ่นเห็นหกแปดกับเจ็ดศูนย์แม่นบ่พ่อ
ใช่ใช่ครับถูก
โอ้
อืม
เอาใจตามนั้นถ้าไปน้อง เอฟ ซี เด้อ
โอ้ขอให้มาเด้อสามสองนี่ก็ได้
อ๋อเจ็ดสามสอง
ลอตเตอรี่
<laughs> เออ
สามสองนี่
เข้าไปโอ้โหตั้งสามสี่แผงนี่
เอาลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ขายดี
โอ้เกลี้ยงเลยบ่พ่อ
โอ้สามสี่แผงนี่คิดว่า บ่หมดก็เหลือน้อย
โอ้
ตัวนี้เหรอพ่อตัวที่ว่ามาเมื่อกี้นี่เหรอ
ในกลุ่มสามกลุ่ม กลุ่มสามกลุ่มหนึ่งกลุ่มเจ็ดนี่ก็ก็เหลือเลยเพราะว่ารู้จักว่าไทยบ้านเขามัก
โอ้เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งอย่างนี้เจ็ดสามอย่างนี้เหรอ
อ๋อ อ๋อ
ครับครับ
อ๋อสามกันอยู่นี่แหละก็สามสามสองสองสามเนาะ
อ่า
แค่แค่นั้นเนี่ยนะไม่ไม่เยอะ อืม โอ้แต่แต่ไทยบ้านข้าเจ้าคือเห็นตัวนี้ สามตัวเข่งๆเลย
ใช่ อ่า
อ๋อ
เพราะว่าจะให้คนลำรอบแล้วก็ให้เขาปลูก ผ้า
ผ้าเจ็ดสีเหรอพ่อ
ไอ้ สี
ผ้าเจ็ดสี
สีนะ
อืม
แต่แต่อ่าชาวบ้านเขาเจ้ารู้บ่ว่าพ่อเห็นเลขหกแปดกับเจ็ดศูนย์นี่
เขาไม่ได้ถามเขามุ่งแต่ของเขา
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพิ่งเปิดเผยกับทางช่อง
อ๋อ พ่อเลยเก็บมาฝากเอฟซีเฮา
อ่าเออ อ๋อส่วนตัวเห็นเห็นส่วนตัว
อืมเข้าใจ
นี่แหละนี่แหละมันมันจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าปู่ฤาษีเพิ่นจะเห็นแต่ว่าเพิ่นไม่พูดเนาะ
อ๋อ อ่านอกจากคนจะถาม
นอกจากจะถามเป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ
แมน
คัดไปครับแอดมินแอดมินสอกแสกอ่าต้องส่งอย่างเดียวต้องถามสออย่างเดียว อ่า
ได้ได้เรื่องเลยล่ะถ้ามหาเฮงไปเนี่ย
เงี้ย ถ้ามาหาเฮงไปเป็นเรื่องเลยแหละพี่น้องเอ้ย
คนก็จะตื่นกันแล้วทีนี้
เออ
เอาไว้มีโอกาสเนาะพ่อเนาะ
เออ เอา จากไหนกะเอาตามนี้เนาะพ่อเนาะ
อ่ะเดี๋ยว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 พ่อพ่อพ่อฝันดีไหม
ตามครับตามนี้อ่ะ ให้ เอฟ ซี ด้วยจงโชคดีกันทุกคนนะ
อ่าค่ะ
อ๋อครับ
ที่ ที่ได้ฟังได้ชม
ครับผม
ครับครับอาโชคดีเป็นเศรษฐีคนใหม่นะ
โอ้
วันพรุ่งนี้ครับครับ
ครับผมเอา
ตัวชัวร์คือหกแปด
หกแปด
หกแปดพี่น้อง
เอาตาม
ผู้ผู้มั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ
ปูมั่นใจเพิ่นเห็นของเพิ่น
อ่า
นอกจากเข้าไปถามเพิ่นจังสิบอก
เอานะครับเนาะ
เอาสวัสดีนะคะพ่อเนาะ ค่ะ นั่นก็เป็นปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยเด้อค่ะพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี โค้งสุดท้ายอีหลี
สัญญาณ สัญญาณสิบ่ดีเพราะฝนตกเพิ่นว่าเนาะ
ฝนตกอยู่บ้านอยู่บ้านปู่ฤาษีเพิ่นเอาก็ได้พ่อได้แนวทางฝากอยู่โค้งสุดท้ายเนาะมาเองเนาะ
ครับผม ก็ตรงกันหกแปดที่เพิ่นปล่อยต้องวด
อืม
อัครายันเนาะ
ค่ะ
ถือว่าตรงกันอยู่
เมียน
อ่า ที่เพิ่นมั่นใจก็คือหกแปดแล้วพี่น้องเพิ่นย้ำมาโค้งสุดท้ายแต่ว่าไทบ้านเขาเจ้าที่เพิ่นไป
อืม ทำพิธี
ทำพิธีมื้อนี้เขาเจ้าเห็นเจ็ดสามหนึ่งหรือว่าเจ็ดสามสอง
อืม
สระหนึ่งกับสองนี่ครับค่ายครับค่า
ค่ะ
อ่าเนาะพี่น้องเด้อเอามาฝากกัน เดี๋ยวจังใดขั้นมันแตกเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันไกลก็ต้องไปงานนี่พี่น้องเนาะนี่ล่ะฝนตกกับฝนตกพี่น้องเนาะกับมันก็ยากมันก็ไกลเนาะ
สิพาไป ค่ะ อยู่ไกลอยู่ปู่ฤาษีมันก็อยู่ในป่าพุ่น
ครับผม
มันก็ไกลกันกับทางช่องอยู่
เอามาฝากกันคือเก่า
แต่ว่าเพิ่นก็มีแนวทางคือเก่าละมาเองเนาะ
ครับผม
เอา
เอาตามนั้นพี่น้องขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอให้เป็นเศรษฐีเลย
หกแปด
ชัว ชัวชัวคือหกแปดพี่น้อง เออตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม